ก็สวัสดีคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมโทฟี่ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังไทยกันนะครับ แล้วหนังไทยที่ผมจะมารีวิวก็วันนี้ก็คือ โฟร์ Kings ภาคสองนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะมีการตัดต่อคลิปค่อนข้างเล็กน้อยนะครับ ผมจะทำเป็นแบบพอดแคสต์นะครับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปครับ โอเค เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไง ก็ โฟร์ Kings สอง ก็จะเป็นหนัง แอคชั่นดราม่านะครับ เป็นได้เรท สิบแปด นะครับ ส่วนทุนสร้างมันยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยก็จะมีความยาวเท่ากับภาคแรกเลยนะครับ สอง ชั่วโมง สิบเก้า นาที ก็หนังภาคนี้เป็นยังไงบ้าง สำหรับผมถือว่าดราม่าเยอะขึ้น รุนแรงขึ้น และมันขึ้นครับ สำหรับ โฟร์ Kings สอง ก็ประมาณนี้แหละครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆตั้งแต่ภาคแรกนะครับ ก็คือดราม่าเรื่องของครอบครัว เรื่องอะไรแบบนี้ครับ มันเล่าดีตั้งแต่ภาคแรกนะครับ แล้วก็พอมาเล่าภาคนี้ก็ยังถือว่าก็ยังดีไม่แพ้ภาคแรกนะครับ จะเรียกว่าหนังเรื่องนี้เป็นการตีแผ่สังคมของกลุ่มอาชีวะที่วันๆตีฟันแทงกันนะครับ และผมรู้สึกสังเกตผมว่าภาคนี้ดูเหมือนจะโหดกว่าภาคแรกด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนภาคนี้จะขยับเรทนะครับ ภาคแรกได้แค่สิบห้าเอง แล้วก็เห็น ผมว่าภาคแรกสำหรับผมนะ ความโหดของมันผมรู้สึกแบบ ผมแบบดูไม่ได้ครับ ผมว่า ผมว่าฉากแอคชั่นในภาคแรก ไอ้ที่ soft ๆผมว่ามันก็ มันก็ดีอยู่แล้วนะ พอภาคนี้มันแบบมันโหดเลยอ่ะ ผมก็เลยแบบ อ้าย แล้วผมคือผมเป็นคนที่แบบ มันมีอยู่ฉากนึงที่ผมแบบ โอ้ อยาอยาอยา แต่ผมดูหนังต่อสู้แบบ แนวแบบแนวจอห์นวิกได้ แต่ผมเป็นคนที่ดูหนังแบบทรมานตัวละครไม่ได้ครับ ก็อันนี้ก็แค่ความรู้สึกส่วนตัวของเด็กอายุสิบสี่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ายังมีบางประเด็นที่ผมว่าเอาจริงหนังเรื่องนี้มีประเด็นให้เล่าเยอะมาก มันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มันเล่าหนังภาคนี้มันยังเล่าไม่หมดสักเท่าไหร่นะครับ มีประเด็นบางประเด็นที่ยังคลุมเครืออยู่ว่า เฮ้ย ตัวละครนั้นมันจะเป็นยังไงต่อวะ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ ผมอยากรู้แต่หนังก็เนื่องจากว่าหนังค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็เลยเล่าได้แค่นี้ครับ ส่วนนักแสดงก็ถึงแม้จะนักแสดงดาราในภาคนี้ค่อนข้างที่จะแบบเป็นแบบดาราอาจจะค่อนข้างที่จะน้อย แต่ว่าทุกคนก็ถือว่าแสดงออกมาได้ดีนะครับ บางคนแสดงแบบ ผมรู้เลยว่าเขาอะเจ็บจริงๆ เจ็บปวดจริงๆอะครับ ก็นะครับ แบบเศร้าจริงๆ และที่ผมต้องแบบต้องชื่นชมเขามากๆ แล้วแบบ ตัวแบบ ตัวตึงในภาคนี้ เอาจริงก็มันก็ตึงตั้งแต่ภาคแรกนะครับ กับ ย่าเด็กบ้านนะครับ ที่แสดงโดยบิ๊ก ดีเจอราร์ดนะครับ โอ้โห เอาจริงตัวละครนี้มันก็คือโจ๊กเกอร์เลยนะครับ มัน มันมี มันบ้าบอ มันมีแบบ มันบ้า มันแบบ แต่ว่าตัวละครนี้กลับเป็นตัวละครที่ผมน่าจะ ทั้งชอบแล้วก็ทั้งเกลียดในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ สำหรับ ญาตินะครับ สรุปนะครับ ภาคนี้ก็สำหรับผมนะ อืม มองโดยรวมผมว่าผมชอบภาคแรกมากกว่านะครับ ผมว่าภาคแรกทั้งดราม่า ทั้งการเล่าเรื่อง แล้วก็ฉากแอคชั่น ผมว่า มันดูโอเคกว่านะครับ สำหรับผมนะ เพราะฉะนั้นภาคนี้ผมขอให้คะแนนหนังเรื่องที่ เจ็ดเต็มสิบ ก็แล้วกันนะครับ ส่วนภาพยนตร์เรื่องนี้จะส่งเสริม ให้เด็กมันมาเด็กวัยรุ่นมาตีกันไหมสำหรับผม ในมุมมองของผมหนังเรื่องนี้ทำให้ผม รู้สึกว่า ผมจะไม่ทำตัวแบบนั้นเด็ดขาดนะครับ โอเคมา ก็มาสปอยประเด็นที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการสปอยแล้วนะครับ แล้วต้องเป็นคนที่ได้ดูหนังแล้วเท่านั้นนะครับ ด้วยหนังภาคนี้ได้บอกนะครับว่า ตัวละครอย่างบากนกแล้วก็ย่านนะครับ เอาจริงเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับ เคยเล่นกันตั้งแต่เด็กเลย แต่ว่าเนื่องจากว่า ตาของ ย่านนะครับ โดนลูกหลงของ การตีกันของเด็กช่างนะครับ ทำให้ตาของเขาเนี่ยเกิดการพิการนะครับ ก็พิการนะครับ เนี่ยแหละครับ ทำให้ย่านะครับ เกลียดเด็กช่างเป็นอย่างมากครับ แล้วดันบางนะครับ ดันไปเรียนช่างอย่าง กนกอาชีวะนะครับ ทำให้ ทั้งสองคนก็ไม่ลงรอยกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่ ตอนที่ผมดูค่อนข้างที่จะ น่าสงสารมากที่สุดแล้วครับสำหรับ ตุ้มเม้งกนกนะครับ ที่ ระหว่างที่กำลังตีกับบุรณพลนะครับ ก็ ดันพลาดหัวแตกนะครับ ก็เลยมาหลบอยู่ที่ซอกนะครับ แล้วดันเจอย่านนะครับ ที่ ตอนนั้นก็เกลียดเด็กช่างเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ เขาเลย ถูก แก๊งของย่านนะครับทำร้ายแล้วครับ แล้วก็โดนตัดแขนด้วยนะครับ แขนด้วนเลย โอ้ ตอนเห็นฉากนี้ผมรู้สึก โอ้ย ภาคแรกไม่เคยมีฉากอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับผมโอ้มันเล่นขนาดนี้เลยเหรอนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่น่าสงสารอีกตัวเอาจริงปมของหลายๆตัวละครค่อนข้างที่จะน่าสงสารออกมาครับ อีกหนึ่งตัวที่น่าสงสารเลยคือลบบุรณพลนะครับ ก็เอาจริงบ้านมีฐานะนะครับ แต่ว่าพ่อแม่ไม่ค่อยจะสนใจเขาสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ แล้วก็โดนญาติอีกแล้วนะครับ ล้อมนะครับ แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์เอาจริงหนังมันภาคนี้มันโหดสักทุกทุกฉากมันโหดมาก <laughs> คือแบบโดนมีดคัตเตอร์นะครับ กรอกกรีดไปที่ตัวนะครับ แล้วก็สายคำว่าว่าญาตินะครับ ก็โดนส่งกลับบ้านนะครับ แล้วก็โอ้ฉากนี้ เออก็เริ่มนะครับ แล้วก็เข้าบ้าน แม่พ่อกับแม่ก็ยังไม่สนใจครับมัวแต่ยุ่งเรื่องของงานครับทำให้ลบเนี่ยเสียใจมากครับ แล้วก็แค้นจัดนะครับทำให้ลบเนี่ยไปหาญาติถึงบ้านนะครับ แล้วก็ทำการยิงญาติทิ้งเลยครับ ยากภาคนี้ก็ตายนะครับ แล้วก็ยังไม่ทราบชะตากรรมนะครับว่าลบเนี่ยจะติดคุกจะรอดหรือว่าอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดข้อเสียของผมนะครับ มันมีประเด็นเยอะมากๆครับ แต่มันยังเล่าไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นะครับ ก็ค่าคลิปนี้พูดอะไรผิดพลาดไปข้อมูลผิด หรือว่าพูดชื่อตัวละครผิดก็ผิดอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ต้องไปดูกันเยอะๆนะครับ โฟร์คิง สอง ใช่แล้วนะครับ วันนี้ในโรงภาพยนตร์